Sport Rider M สวยยังไงเราไปดูกัน วันนี้นะคะเราอยู่กับที่ช่องเดิมค่ะ ช่องเขมรินพีค่ะ หรือว่าฝากติดตามที่ช่อง Facebook นะคะ Ford เขมรินค่ะ วันนี้ปุ๋ยมีรถหนึ่งรุ่นค่ะ ก็คือรุ่น Everest 10 นั่นเองนะคะ นานๆ ครั้งนะคะ เราจะเห็นรุ่น Everest 10 เนี่ยมารีวิวนะคะ แล้ววันนี้ Everest 10 ของเรานะคะ ราคาอยู่ที่ 1,354,000 บาทค่ะ ง่ายวักนิดนึงเพราะว่า ไม่แน่ใจเนาะ <laughs> โอเคนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าว่าคันนี้เนี่ยเขามีการแต่งอะไรกันบ้างนะคะสำหรับรุ่น Everest 10 นะคะ ที่เห็นด้านหน้าเลยเนี่ยจะบอกเลยว่ามันดูสวยมันดูหล่อเนาะรุ่นนี้นะคะเขาได้มีการแต่งในส่วนของชุดแต่ง Sport Rider M ค่ะ ย้ำเลยว่า Sport Rider M นะคะเขาจะเห็นได้เลยว่าเอกลักษณ์ของเขาเนี่ยจะเป็นสีดำตัดแดงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันใกล้ ๆ ว่าด้านล่างของเขาเนี่ยเสริมทับความหล่ออะไรให้กับรถรุ่นนี้บ้างค่ะ สำหรับด้านแรกขอโทษค่ะสำหรับ โรงเรียนเลิกแล้วค่ะทุกคนเดี๋ยวแป๊บนึงนะโรงเรียนเลิกรอแป๊บนึง เดี๋ยวรอให้ครูปล่อยเด็กออกไปก่อนแป๊บนึงนะคะ โรงเรียนของเรานาอยู่ โอเค ไปกันต่อค่ะสำหรับรุ่นนี้นะคะ Sport Rider M นะคะเขาจะตกแต่งด้วยดีไซน์ นี่ดีไซน์ด้านล่าง ในส่วนของกันชนด้านล่างนะคะกันชนด้านล่างเนี่ยเขาจะครอบตั้งแต่บนนี้เลย ตั้งแต่บนไฟตัดหมอกนะคะ ไปจนถึงสุดด้านล่างตรงนี้เลยห่วงลากจูงตรงนี้ก็ยังมีช่องที่เอาไว้ลากจูงได้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นเอกลักษณ์ชัดเจนเลยเขาจะเขียนไว้เลยว่า Sport Rider M นะคะ ดีไซน์ของเขาจะเป็นสีดำตัดกับสีเทา ตรงนี้นะคะจะออกสีบลอนๆนะไม่ถึงกับสีเทา แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นไฟเขาเรียกว่าไฟเหมือนเป็นไฟ LED นะคะ เวลาเปิดประตูหรือว่าสตาร์ทรถเนี่ยไฟของเขาก็จะติดตรงนี้ด้วยนะคะ ครอบไฟตัดหมอกตรงนี้สวยมาให้อย่างดีเลยค่ะรองรับได้เป็นอย่างดีเลย Sport Rider M เนี่ยเราไม่ได้เป็นแค่สีนี้นะคะ สีตัวรถของลูกค้าเป็นสีอะไรนะคะ กันชนก็จะเป็นสีตามของตัวรถรุ่นนั้นค่ะ และด้านบนนะคะที่เสริมขึ้นมาอีก ก็คือจะเป็นในส่วนของกระจังด้านหน้าค่ะ กระจังด้านหน้านะคะ จะเป็นกระจังรูป FORD ตัวใหญ่นะคะ กระจังหน้า Ford ซึ่งกระจังหน้า Ford คันนี้ลูกค้าต้องการที่จะ คงความแบบว่ามีความดุดันนะคะ ความ เขาเรียกว่ามีความเข้มเป็นมิตินะคะ ก็เลยจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นสีดำล้วนนะคะ หรือว่าเราจะเปลี่ยนสีก็ได้ อันนี้ไม่ได้ fix นะคะ ว่าจะต้องเป็นสีนี้โดยเฉพาะ อยู่ในส่วนของกระจังรังผึ้งตัวใหญ่แบบนี้เลย แล้วก็มีไฟ3ขีดด้านบนตรงนี้ด้วยค่ะ ไฟ3ขีดด้านบนตรงนี้นะคะ ทำให้รถดูสวยแล้วก็มีมิติการน่ามองมากยิ่งขึ้นนะคะ และด้านบนติดอะคริลิกคำว่า Everest ด้วยค่ะ ซึ่งปกติแล้วเนี่ยอะคริลิกเนี่ยมันจะมีเดิมๆมาจากรุ่นสปอร์ตแล้วก็รุ่นของ Wildtrak นะคะ แต่ว่าอันนี้เนี่ยมีการตกแต่งดีไซน์เพิ่มเติมค่ะ ใครนะคะที่กำลังมองหาว่ารุ่น Everest 10 เนี่ยมีการตกแต่งชุดแต่งแบบไหนออกมาสวยหรือไม่สวยยังไงเนี่ยเรามาดูกันที่รุ่นนี้ได้เลยเดี๋ยวปุ๋ยพาไปดูกันที่ด้านข้างบ้างนะคะ ว่าด้านข้างของคันนี้เนี่ยเขาตกแต่งอะไรกันบ้าง สำหรับด้านข้างนะคะ เราจะเห็นได้เลยว่าคันนี้นะคะเขาเป็นซุ้มล้อเดิมล้อของเขาก็จะเป็นล้อขนาดเดิมนะคะทำให้ดูว่าเอ้ยถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้เปลี่ยนล้อแม็กเนี่ยใช้เป็นล้อเดิมของตัวรถรถก็ยังแต่งออกมาสวยอยู่นะคะล้อเดิมของเขาเนี่ยจะอยู่ที่ขนาด 18 นิ้วนะคะ สเปคยางจะอยู่ที่ 255/65 R18 นะคะ อันนี้คือยางเดิมของเขา จะเป็นยางของ Goodyear นะคะ ที่มาเดิมจากโรงงาน มาด้วยแม็กของเขาเนี่ยจะเห็นได้เลยว่าแม็กของ Ford จริงๆแล้วเขาก็สวยอยู่นะคะ สวยในแบบรูปลักษณ์ดีไซน์ของเขาจะเป็นสีแบบ Border Grey นะคะ ปัดด้วยสีเงา ปัดด้วยปัดเงานะคะ สวยแบบนี้เลย และด้านข้างนะคะ ตรงนี้เครื่องยนต์เขาก็จะบอกเลยว่าตัว Trend เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ bi-turbo เครื่องยนต์ bi ใหญ่ เครื่องยนต์ เทอร์โบไม่ใช่ bi ขอโทษค่ะ เป็นเครื่องยนต์เทอร์โบนะคะ เทอร์โบเดี่ยว แรงม้าจะอยู่ที่ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตรค่ะ เป็นเกียร์ 6 สปีดนะคะคันนี้ และด้านข้าง ตรงนี้เลย รถทุกคันต้องมีนะคะ สิ่งนี้เลยก็คือเบ้ารองมือ เพื่อไว้กันรอยขีดข่วนนะคะ เหมือนปุ๋ยอย่างเงี้ย เล็บยาวเนาะ เล็บยาวแบบนี้ เวลาสอดเข้าไปมันก็จะไม่เป็นริ้วรอยเหมือนกันนะคะ นี่ เปิดได้เลย ถนัดมือมากเลย และคันนี้ยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะ คันนี้เขา ครอบฝาน้ำมันมาด้วยนะคะ ฝาน้ำมันของเขาเนี่ยก็จะสวยสวยเหมือนกันนะ เดี๋ยวนะ มันต้องเปิดตรงนี้สิ ขอโทษค่ะ พอดีไม่ค่อยได้เติมน้ำมันเองเลยเปิดผิดฝั่งนิดนึง อันนี้นะคะจะเป็นคำว่า Everest ค่ะ ฝาน้ำมันก็ช่วยป้องกันรอยขีดข่วนได้เป็นอย่างดีเลยนะคะ นี่ เวลาแบบเด็กปั๊มเปิดแรงๆก็ ไม่สะทกสะท้านไม่สะเทือนแล้วก็ไม่เป็นรอยนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยพาไปดูกันที่ด้านหลังบ้างว่าด้านหลังของคันนี้เนี่ยที่เขาแต่ง Sport Rider M เนี่ย สวยแล้วก็ดูมีมิติยังไงกันบ้างไปดูกันค่ะ นี่ด้านหลังนะคะของตัว Sport Rider M จะเห็นได้เลยว่าเขาจะแต่งแบบเป็นคล้ายๆเหมือนตัวสเกิร์ตนะคะ ตัวสเกิร์ตด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง ตัวสเกิร์ตด้านหลังของเขาเนี่ยจะมีท่อด้วยกันนี่เป็นท่อหลอกนะคะสี่ท่อนะหรือว่า 2 คู่นั่นเอง แล้วก็ตัดด้วยสีดำตัดแดงแบบนี้เลยค่ะ ยังมีสัญลักษณ์เดิมๆของเขาเลยคำว่า Sport Rider M นะคะ ที่เห็นเป็นเอกลักษณ์ของเขาตรงนี้เลย คือสวยสวยมากๆเลยค่ะ แล้วก็มันไม่ใช่แค่ดำตัดแดงเท่านั้นนะ มันจะมีตรงนี้ด้วยเป็นสีบรอนซ์ สีเหมือนสีบรอนซ์เงินนะคะ คันนี้เนี่ยถ้าเกิดว่าเอาไปล้างและขัดเคลือบนะคะ มันจะสวยมากกว่านี้แต่ว่าคันนี้เนี่ยพอแต่งเสร็จใช่ไหมผมก็เลยรีบเอามาแบบ รีวิวให้พี่ๆนะคะ ได้ชมกันเนาะและด้านบนตรงนี้อยากจะนำเสนอมาก ท่านใดที่แบบว่าเบื่อการเป็นรอยของ เวลาเราขึ้นของนะคะ ขึ้นของบนตัวรถเนี่ย ตัวนี้กันรอยได้เป็นอย่างดีเลยค่ะ ถาดกันรอยตรงนี้นะคะ มาในอันนี้ไม่ได้มาในชุดเดียวกับตัว Sport Rider M นะ อันนี้ติดแยกนะคะ และด้านบน ตรงนี้เลย อันนี้คือที่ครอบไฟท้ายนะคะ ครอบไฟท้ายของตัวรถ แต่คันนี้เนี่ยจะมีลักษณะพิเศษอย่างหนึ่งก็คือว่าคำว่า Everest ของเขาเนี่ยจะเป็นไฟ LED แล้วก็ที่สำคัญตัว Trend นะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยค่ะ นี่ อ๋อลืมไปคันนี้ไม่ใช่ประตูไฟฟ้านะคะ ใช้มือค่ะ นี่ของตัว Trend นะคะ สเปคตัว Trend ถ้าเกิดถามว่าฟังก์ชันเขามีอะไรกันบ้างนะคะ ตัว Everest Trend นะคะ ทุกอย่างระบบเป็น manual นะคะ เบาะก็เป็นมือ ปรับมือนะคะ เบาะหลังก็มือเดี๋ยวนะ เซลล์หิวข้าวแหละ เดี๋ยวปิดให้ใหม่ ปิดฝาหลังตรงนี้นะคะ ก็เป็นมือเช่นกันค่ะ นี่ดีไซน์สวยๆกันไปเลย เดี๋ยวสเปคตัวรถนะคะ เดี๋ยวปุ๋ยจะขึ้นไว้ให้ด้านข้างนะคะ ว่าสเปครุ่นนี้เนี่ยเขามีอะไรที่น่าสนใจเผื่อเป็นอีกหนึ่งทางเลือก ว่ารุ่นนี้เนี่ยมันตอบโจทย์สำหรับเราหรือเปล่านะคะ คันนี้เนี่ยบอกได้ก่อนเลยว่า จะตอบโจทย์สำหรับลูกค้าที่ไม่ได้เน้นเทคโนโลยีเยอะๆนะคะ แบบว่าไม่ต้องการดูแล maintenance อะไรมากๆ ไฟฟ้าไม่ต้องใช้เยอะนะคะ ตัวนี้ตอบโจทย์เลยค่ะ ดูแลใช้งานง่าย ดูแลรักษาง่าย ขับง่ายค่ะ แบบเดิมๆแบบนี้คือสวยเลยนะคะ ยังไงวันนี้นะคะปุ๋ยฝากทุกท่านนะคะ กดไลค์กดแชร์เป็น Subscribe เอ้ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามทั้งช่องทาง YouTube แล้วก็ Facebook ค่ะ วันนี้ปุ๋ยขอตัวลาไปก่อนนะคะ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ